ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา คาถาของหลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งสองตายายเนี่ยได้เคยทดลองสวดบทนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยชีวิตเปลี่ยนชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเลยครับ เป็นคาถาที่เรียกว่าคาถาขออโหสิกรรมของท่านหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ก็มีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติสัมพุทโธนะครับ กรรมใดๆ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติสัมพุทโธ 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 กรรมใดๆ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ คาถานี้เนี่ยก็สวดได้นะครับ ใครจะสวดเนี่ยสวดได้ตั้งแต่หนึ่งจบ สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ สวดได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เวลาที่เราอยากสวดหรือว่าความสะดวกของเรานะครับ ใครสะดวกหนึ่งจบก็สวดหนึ่งจบ ใครสะดวกสามจบก็สวดสามจบ ใครสะดวกห้าจบก็สวดห้าจบ ใครสะดวกเจ็ดจบหรือเก้าจบหรือมากกว่านั้นก็สวดตามนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นคาถาที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านได้เจริญภาวนาในทุกๆวันก่อนที่ท่านจะบิณฑบาต ว่ากันว่าเป็นการแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกด้วย เพราะปรากฏว่าการเจริญพระคาถานี้เนี่ยเคยทำให้จระเข้ตัวหนึ่งที่ชื่อไอ้สีเนี่ยเลิกอาละวาดทำร้ายคนเดินเรือในแม่น้ำน่าน เพราะว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านจะภาวนาทุกทีตอนที่ท่านจะบิณฑบาตโดยทางเรือนะครับ ก็คนสมัยก่อนเนี่ยก็ถ้าอยู่วัดอยู่ใกล้น้ำเนี่ยพระก็อาจจะต้องบิณฑบาตทางเรือนะครับ โดยปกติจระเข้ตัวนี้เนี่ยมันจะคอยว่ายน้ำตามเรือ แล้วก็ไม่ทำอะไรผู้คนนะครับ จนบางที ถ้าหลวงพ่อเงินท่านจะข้ามแม่น้ำเนี่ยว่ากันว่ามันจะว่ายมาหานะครับ แล้วหลวงพ่อเงินเนี่ยก็นั่งบนหลังมันข้ามไปได้นะครับ เป็นคาถาเดียวกับที่สมเด็จโตเนี่ยท่านใช้สะกดจระเข้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่า ตามตำนานแล้วก็ความเชื่อที่สืบต่อกันมานะครับ ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครจะเชื่อก็เชื่อนะครับ ใครจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ฟังหูไว้หูอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลกันละกันนะครับ ซึ่งคาถานี้เนี่ย ก็เป็นคาถาที่สมเด็จโตใช้สะกดที่บอกไปแล้วนะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของวิชานี้เนี่ยก็คือหลวงพ่อใหญ่เมืองพิจิตรครับ หนึ่งในอาจารย์สมเด็จโตและคาถานี้เนี่ยหลวงพ่อไปวัดท่าหลวงเนี่ยได้ใช้เสกตะกรุดกระดูกแร้งจนเป็นที่เลื่องลือจนกระทั่งมีชื่อเสียงด้วยนะครับ ที่มาของพระคาถานี้เนี่ย ว่ากันว่าที่สาวัตถีมีตายายสองคน มีอาชีพหาปลาตลอดชีวิต แล้วก็ไม่เคยทำความดีเลย วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงทราบ ด้วยญาณของท่านนะครับ เรียกว่าปรมาภิเษกสัมโพธิญาณว่าตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทานแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัณหังกรมาก่อน แต่ก็มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเจ้าเมธังกร ผลกรรมเนี่ยก็เลยต้องตกไปเป็นคนตกทุกข์ได้ยากหลายภพหลายชาติ พระองค์ก็ทรงเห็นว่าสองตายายนี้เนี่ยจะต้องตายไปในอีกเจ็ดวัน จึงควรสอนให้ภาวนาเพื่อไม่ให้ตายไปแล้วไปในทางต่ำหรือทางอบายนั่นเองนะครับ ในรุ่งเช้าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงทรงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัย พอไปถึงพระองค์ก็ทรงแสดงพระฉัพพรรณรังสีก็คืออิทธิฤทธิ์ของพระพุทธเจ้านะครับ จนตายายทั้งสองคนเนี่ยได้เลื่อมใส ได้ใส่ห่อข้าวยาคูในบาตรนะครับ พระองค์ก็ทรงถามว่าอยากรวยไหม ตากับยาย ก็บอกว่าอยากนะครับ ก็ตรงๆนะครับ ทุกคนใช้ว่าทุกคนน่าจะอยากรวยอยู่แล้วนะครับ ตถาคตเนี่ยก็จะให้คำภาวนาจะรวยตายายเนี่ยก็ดีใจมากนะครับ แต่ต้องนั่งภาวนาไปห้ามจับปลานะครับ ตายายทั้งสองคนเนี่ยก็รับคำนั่งภาวนาที่พระพุทธเจ้าให้นะครับ นั่นก็คือ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ นะครับ ก็คาถาเนี้ย จะสวดกี่วันก็ แล้วแต่เรานะครับ จะสวดกี่จบก็แล้วแต่เรานะครับ ตายายก็ภาวนานะครับ ผ่านไปเจ็ดวันเนี่ย ก็ตายายทั้งสองก็หมดอายุไขตาม ญาณของท่านที่ได้เล็งเห็นนะครับ สองตายายเนี่ยก็ได้สิ้นชีวิตลง แล้วก็นายนิริยบาลเนี่ยก็มารับตัวไป แต่จิตที่ภาวนาไว้ก่อนตายเนี่ยทำให้ดวงวิญญาณเนี่ย มีจิตที่สะอาดนะครับ แล้วก็ได้ไปดีนะครับ สำนักพญายมราชเนี่ยในบัญชีก็อ่านความดีความเลวของดวงวิญญาณทั้งสองนะครับ และเรียกวิญญาณ ของสัตว์ทั้งหลายที่ตายายเคยฆ่าเนี่ยปรากฏว่าไม่มีใครมานะครับ ก็มีวิญญาณของสัตว์ตนหนึ่ง มาบอกว่าตายายทั้งสองเนี่ยได้ภาวนาพระคาถานี้ ซึ่งเป็นการแผ่เมตตาขออโหสิกรรมนะครับ ซึ่งสัตว์ทั้งหลายก็ไม่โกรธที่ เคยทำแล้วก็อโหสิกรรมให้กันนะครับ แล้วสัตว์ตนนั้นก็เดินจากไปนะครับ จากพญายมราชจึงเสด็จลงมาแล้วก็ตรัสว่าไม่มีเจ้าทุกข์ ตายายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไปเกิดที่สวรรค์ได้ ตายายก็เลยงงเลยครับว่าทำไมถึงได้ไปสวรรค์ พญายมราชก็บอกว่า พระที่พวกเจ้าเจอคือพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ คาถาที่ท่านให้เนี่ยก็ ประเสริฐมากนะครับ สำหรับเนื้อคาถานะครับก็คือพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ ก็แปลง่ายๆว่ากรรมใดๆ ก็ขออโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมมาสัมพุทโธนะสิ พวก สัตว์ทั้งหลายที่เคยฆ่าเนี่ยก็เลยอโหสิกรรมหมด ท่านก็ว่าดวงจิต เจ้าทั้งสองเนี่ยก็ผูกพันกับคาถานี้นะครับ ผู้ที่ พระพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเนี่ยก็ไม่อาจลงอบายภูมิไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงได้ขึ้นสวรรค์นะครับ จากนั้นเนี่ย พระโมคคัลลานะเนี่ยก็ได้ไปพบเทพบุตรแล้วก็เทพธิดาทั้งสองนี้จึงได้จดจำพระคาถานี้ไว้ แล้วก็ตกทอดมายังพระครูใหญ่เมืองพิจิตร อาจารย์สมเด็จพุทธจารย์โต แล้วก็หลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ได้เรียนมาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่สำหรับใครที่กำลังตามหาคาถาดีๆที่ช่วยเสริมดวงชะตาหรือว่าช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นไม่ติดขัดเนี่ยก็ลองสวดคาถานี้ดูนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สวดแล้วอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรก็ไม่ใช่นะครับ สวดแล้วก็ทำงานสัมมาอาชีพตามปกติ แต่รับรองว่าผลลัพธ์เนี่ยจะเปลี่ยนไปบ้างอย่างแน่นอน